ใครที่ต้องการรับเติมเกม Roblox ก็ร้านนี้เลยแบชช็อป ร้านที่คุณต้องการมี ที่กด game pass ที่กดเอ่อผลใน Blox Fruits ที่กดเพชรใน All Star และก็เกม map อื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะ
ก็กราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ ก็เอ่อตอนนี้ก็เอ่อตอนสิบเอ็ดโมงแล้วนะ คือทางแอดมินเขาส่ง เอาเอาง่ายๆ คือ เป็น แบบตัวอย่างแล้วกันนะ ตอนนี้เท่าที่พี่ดูมาคือมันโมจิโมตื่นนั้นยังไม่มานะครับ โอเค แต่ว่ามันจะมีสิ่งที่เอ่อ จะมา อ่ะ มารับชมดูเลยกันแล้วกันนะ คือก็เออรอดูแล้วกันว่าอะไรยังไงนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดเลยนะ ไม่รู้ในคลิปมันได้ยินหรือเปล่า อ่ะ ประมาณนี้นะ คุณดูดูดูไปพร้อมกับผมเลย โอเค อันนี้คือเกาะใหม่นะครับ อ่า อันนี้ เอ่อ อัปเดตสิบเจ็ด อัปเดตสิบเจ็ด เวอร์ชันสองนะฮะ เออ โอเค มา ประมาณนี้ ผมจะไม่เปิดเพลงนะ เพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อันนี้คือฟีนิกซ์ตื่นนะฮะ เนี่ย นี่ดู เห็นไหม เห็น skill ไหม อ่า จะประมาณนี้นะ เออ มันก็แบบเหมือนมีออร่าเยอะขึ้นนะ ซึ่งใครที่มีโมจิ เอ่อ สองผลหรือเวลยังไม่ถึงผมขอ <laughs> ได้ไหม ผมอยากได้มาก คือ โอ้โห ไม่น่ากินผลฟีนิกซ์ตอนนั้นเลย คือไม่รู้ใครเข้ารหัสผมแล้วก็มันกินผลฟีนิกซ์ไป เออ โอเค มาดูต่อกันเลย อันนี้คือ skill น่าจะเป็น skill หนึ่งหรือเปล่า ประมาณเนี้ย เออ เนี่ย มันจะเป็นไฟ อันนี้คือน่าจะเป็น skill heal น่าจะใช่หมดแหละ เออ นะ อ๋อ อันนี้ อันนี้น่า skill heal โอ้ เนี่ย ดูดิ คือเหมือนแบบ เหมือนฟีนิกซ์เต็มตัว เออ อ่ะ ดูดิ โอ้โห skill สามแน่เลยเมื่อกี้ ที่มันปล่อยสามทางอ่ะ เนี่ย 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 อ่ะ แล้วมันจะมีอย่างหนึ่งด้วย มัน เดี๋ยว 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 แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โอเค นี่ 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 เห็นไหม เห็นที่เขาถือไหม เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย มันคือเคียวแบบอันเล็กอ่ะ มัน มันจะอยู่ยังไงเดี๋ยว เหมือนเคียวยมทูตอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนเคียวที่ drop มาจากบอสฮาโลวีนนะ มันจะอันเล็กแล้วง่าม ง่ามเหมือน มันเหมือนอะไรวะ ที่เกี่ยวข้าวอ่ะ เออ มันประมาณนั้นแหละ เออ โอเค เดี๋ยวดูต่อเลยแล้วกันนะ นี่มันจะประมาณนี้เห็นไหมเมื่อกี้ อันนี้คือหมัดซุป วี สอง นะครับ นี่ประมาณนี้เห็นไหม โอ้ย หมัดซุป วี สอง อ่ะ อ่า เห็นไหมสกิอันนี้คือ เดี๋ยวนะ อ่ะ ย้อนไปดูใหม่แล้วกันนะ นี่ เดี๋ยวนะ อันนี้คือฟีนิกซ์นะครับ โอเค อ่าฟีนิกซ์ อันนี้คือเคียวนี่นี่นี่เห็นไหมทุกคนน่าจะเห็นแหละอันนี้คือหมัดซุปนะครับนี่นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวนะ ปุ๊บ มันมันเร็วเกินอ่ะ นี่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 เห็นไหมน่าจะอันนี้น่าจะเป็น skill สามนะอันนี้น่าจะเป็น skill สาม ซึ่ง ที่ผมเห็น combo นะมันจะมี skill อ๋อ combo ใช่ไหมน่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สองแล้ว skill สามซึ่งมันน่าจะแรงเพราะเห็นที่ผมเห็นนะคือ skill หนึ่งคือต่อยรัวๆต่อยรัวๆแบบ คือมันดึงมันดึงศัตรูแล้วมันก็ต่อยต่อยแบบ แล้วก็ skill สองมันจะเป็นเชือกอะไรก็ไม่รู้ปล่อยไปที่ศัตรูถ้าโดนศัตรูมันจะมาหาเราแล้วก็เราสามารถกด skill สามเพื่อเป็นพายุแบบนี้นี่นี่พายุแบบนี้นะอ่าก็ประมาณนี้ โอเคอันนี้คือไปต่อเลยกันนะอ่าเนี่ยเห็นไหม นี่ อ่าอันนี้คือเจ้าทะเลแบบใหม่นะครับ โอ้โหมันโคตรเท่เลยว่ะ อันนี้คือเมื่อกี้ฟีนิกซ์นี่เห็นไหมฟีนิกซ์ท่าบินโคตรเท่เลยโอเคก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะคือมันเป็นคลิปสั้นๆก็ไม่เห็นมีไม่มันไม่มีอะไรหรอกเออก็มาบอกผมว่าโมจินี่น่าจะมาเร็วๆนี้นี่แหละน่าจะ เอ่อล่อทะเลทะเลสามไม่ก็แบบคือพอนี้ตื่นเสร็จปั๊บประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ โมจิมันน่าจะมา โอ้ต้องรออีกนานอ่ะพี่ว่าเออนะโอเคก็รอดูเลยแล้วกันนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะคือไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะแล้วแต่เลยถ้าถ้าจะกดก็โอเคโอเคครับบ๊ายบายครับผม
กดติดตาม